เรามาดูกันที่เรื่องคำประสมนะคะ ปรากฏอยู่ในสนามสอบทั้ง สาม ระดับ ก็คือมีทั้งระดับประถมมต้นแล้วก็มปลาย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจทย์ฮิตติดดาว รายการที่พี่ยูจะมาช่วยวิเคราะห์เนื้อหาขาประจำที่มักนำมาออกข้อสอบวิชาภาษาไทยในสนามสำคัญต่างๆ จนกลายเป็นโจทย์ฮิตที่จะต้องติดดาวให้ อี พี นี้ขอนำเสนอดวงดาวที่ยังคงเปล่งแสงเจิดจรัสอยู่ในจักรวาลของข้อสอบ นั่นก็คือเรื่องคำประสม เรามาดูกันที่เรื่องคำประสมนะคะ ปรากฏอยู่ในสนามสอบทั้ง สาม ระดับ ก็คือมีทั้งระดับประถมมต้นแล้วก็มปลาย ในระดับประถมนะคะ ที่เคยเจอเคยเห็นในข้อสอบก็จะอยู่ในข้อสอบสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงนะคะ ในขณะที่ระดับมต้น พบทุกสนามสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎ แข่งขันวิชาภาษาไทยความสามารถทางด้านภาษาไทยระดับประเทศ สอบเข้ามสี่หรือสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ก็มีเรื่องการสร้างคำที่เจาะลึกไปที่ประเด็นคำประสมนะคะ และอีกหนึ่งสนามย่อยในระดับมต้นก็คือ โอเน็ต มสาม มาดูกันที่พี่มปลายนะคะ มปลาย มปลายจะไปเจอในข้อสอบภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎนะคะ ข้อสอบ โอเน็ต ระดับชั้นมหก ส่วนข้อสอบวิชาสามัญยังไม่ออกเรื่องการสร้างคำในภาษาไทย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีข้อสอบพวกคำซ้ำคำซ้อนคำประสมคำสมาสแบบสมาสคำสมาสแบบสนธิ เอาเป็นว่าคำประสมยังคงเป็นโจทย์ฮิตที่เราจะติดดาวให้ เพราะเจออยู่ในทุกระดับของการสอบวิชาภาษาไทยตามที่อยู่ติดดาวตรงนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ติดดาวโจทย์ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่ยูเก็งข้อสอบมาให้ เก็งข้อสอบมาให้นะคะ แต่อาจจะคงลักษณะของโจทย์คล้ายๆกับแนวโจทย์ในแต่ละสนามที่เคยผ่านมา จะทำให้เห็นเด่นชัดว่าใหม่แน่นอนไม่เคยไปเจอที่ไหนมาก่อน ก็คือช้อยนั่นเองที่พี่ยูต้องแต่งมาให้ใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่หลากหลายเนาะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างแนวโจทย์พี่ยูเก่งข้อสอบนะคะ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหน จนกว่าเราจะมาเจอกันในรายการโจทย์ฮิตติดดาว เช่นนี้ในแต่ละ อี พี ก็จะสลับสับเปลี่ยนเรื่องกันมา โจทย์ถามว่าอะไรนะพี่ยูออกเองกับมือเลย ข้อใดไม่ปรากฏคำประสม เช่นเคย เวลาทำโจทย์พี่ยูบอกว่าทำไมนะ ต้องทดโจทย์ก่อนนะ ไม่ปรากฏค่ะ ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏคำประสมน้องๆคำประสมนะคะคำประสมพี่ขอเลือกสีสว่างเนาะมาคำประสมคืออะไรนะคะเราต้องรู้ concept ไม่อย่างนั้นวิเคราะห์ไม่ได้คำประสมเกิดจากอะไรก่อน แน่นอนค่ะการสร้างคำในแต่ละวิธีเนาะก็จะต้องเกิดจากคำวัตถุดิบหลักพื้นฐานที่สุด นั่นก็คือ คำมูลดีมากบางคนนั่งคิดนั่งทำไปก่อนกด pause เอาไว้แล้วก็มาดูเฉลยละเอียดทีหลังจะได้รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่า concept แม่นหรือเปล่าบางคนถึงขั้นจับเวลาเอาไว้ด้วยและบันทึกเก็บเอาไว้ก็จะได้รู้ว่าในวันสอบจริงเราพอที่จะทำข้อสอบเรื่องแบบนี้ได้ผ่านฉลุยเป๊ะอยู่ในเกณฑ์หรือกรอบของเวลาหรือไม่คำประสมนะคะเกิดจากเกิดจากอันนี้คือ concept แล้วนะคำผสมเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองหน่วยคำเป็นต้นไปมาประกอบกันพี่ขอเขียนนิยามคล้ายๆกันกับสมการง่ายๆคำมูลบวกคำมูลบวกจุดจุดจุดตรงนี้มีความหมายแปลว่านะคะคำผสมเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองหน่วยคำเป็นต้นไปมาประกอบกันนะคะก็จะกลายไปเป็นคำประสมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจากหน่วยคำมูลตั้งแต่สองหน่วยคำเป็นต้นไปมาประกอบกันแล้วนะคะเราคงจะต้องบอกลักษณะทางความหมายของคำมูลเหล่านั้นด้วยว่าเป็นไปในทิศทางใดเพราะว่าการสร้างคำในภาษาไทยแต่ละวิธีแต่ละประเภทแต่ละแบบก็ล้วนเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองหน่วยคำมาประกอบกันเป็นพื้นฐานเดียวกันหมดจริงไม่จริงงั้นคงจะต้องใส่อะไรคะอ่าใส่ความรู้เสริมใส่ความรู้เพิ่มเข้าไปด้วยนะใส่ความรู้เสริมเพิ่มเติมเข้าไปว่าคำมูลที่นำมาประกอบกันเหล่านั้นนะคะคำมูลที่นำมาประกอบกันเหล่านั้นจะต้องมีความหมายต่างกันแต่ไม่ตรงข้ามกันมีความหมายต่างกัน แต่ไม่ตรงข้ามกัน มีความหมายต่างกันแต่ไม่ตรงข้ามกันทำไมถึงต้องบอกว่าแต่ไม่ตรงข้ามกันเพราะน้องต้องไม่ลืมว่ามันจะมีการสร้างคำอยู่วิธีหนึ่งซึ่งเกิดจากคำมูลที่มีความหมายตรงข้ามกัน ต่างแบบตรงข้ามกันมาประกอบกันถ้าอย่างนั้นมันก็จะกลายไปเป็นเรื่องคำซ้อนถูกไหมข้อที่หนึ่งช้อยนี้นะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงเจแห่งนี้บริการดีมากถามว่ามีคำประสมหรือเปล่า มีถูกต้องคำประสมก็คือคำว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจริงไม่จริงโอเคถ้าเกิดจากหน่วยคำอะไรบ้างก็เป็นเจ้าหน้าที่หนึ่งคำนะหนึ่งหน่วยคำรักษาหนึ่งหน่วยคำความปลอดภัยอีกหนึ่งหน่วยคำทีนี้ถ้าจะไปแจกแจงอีกว่าเจ้าหน้าที่ก็เกิดจากเจ้ากับหน้าที่นึกภาพออกไหมเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นเป็นคำประสมนะคะที่เราเจอต่อไปค่ะเราเจออยู่ที่อะไรนะโรงเจ ถูกไหมโรงเจ เพราะฉะนั้นถามว่ามีหรือเปล่า ปรากฏแน่นอนนะคะ ถึงกี่คำเลยสองคำนะคะ มีทั้งหมดสองคำ แต่ข้อสอบไม่ได้ถามใช่ไหมว่าใครมากใครน้อยสุดจริงไหมโอเค งั้นถ้ามีเจอตั้งแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เราก็น่าจะตัดช้อยหนึ่งทิ้งแล้ว ถูกไหม เพราะตอนนั้นมันมีโจทย์หาข้อใดไม่ปรากฏ ต่อไปช้อยข้อที่สองค่ะเขาบอกว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะเข้าเรือนหอตามฤกษ์ที่ได้กำหนดไว้คำประสมที่เราเจอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเจอหรือยังขีดเส้นใต้เลยพวกเราเราเจอที่เลยนะ เจ้าบ่าวใช่ค่ะ ถัดไปค่ะ เจ้าสาวใช่เลย เป็นพี่ยูก็ตัดตั้งแต่เจ้าบ่าวแล้วเพราะว่าปรากฏคำประสมจริงไหมถัดมาก็คือคำว่าเรือเลยนะ เรือนหอนะคะมีตัดตั้งแต่เจ้าบ่าวแล้วเนี่ยเจ้าบ่าวเป็นคำประสมนะคะเจอเจ้าสาวเข้าไปตอกย้ำอีกมีเรือนหออยู่อีกด้วย ตรงนี้ก็เท่ากับเราเจอสามคำดีมากสามคำนะคะ ถัดมาช้อยข้อที่สามค่ะ เครื่องเรือนโอ้โหเครื่องเรือน ปกติเราเรียกมาเครื่องเรือนก็คือเฟอร์นิเจอร์ เครื่องเรือนที่อยู่ในห้องรับแขกเป็นสินค้านำเข้าจากเมืองนอก ถามว่ามีคำประสมหรือเปล่า มีแน่นอนนะ คนเก่งคนฉลาดอย่างเราเจออยู่ในคำว่า เครื่องเรือน ถูกไหมเกิดจากเครื่องกับเรือนนะคะ ถัดมาก็คือห้องอะไรนะ ห้องรับแขก ดีมากค่ะ ห้องรับแขก มีอีกค่ะ ตอบอย่าหยุดค่ะ มีอีกค่ะ สินค้านำเข้า ถูกไหมสินค้านำเข้า นี่เป็นคำผสมนะ โอเค และอีกหนึ่งคำที่ซ่อนอยู่ตอนท้ายสุดของช้อยสามก็คือคำว่าเมืองอะไรนะ เมืองนอกนะภาษาทางการก็เรียกว่าต่างประเทศ โอเค เราก็จะเจอคำประสมช้อยสามมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น ตึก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 สี่คำค่ะ เราก็ตัดตั้งแต่เครื่องเรือนแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ตอบ สี่ หรือ ห้า มีลุ้นคะแนน ใครตอบ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์แต้มกินไข่ไปนานแล้วนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ วันนี้รายอ่าวันนี้อากาศดูมืดมัวไม่ค่อยแจ่มใส จึงควรพกร่ม หรือเสื้อกันฝนคำผสมมีไหมมีอยู่ในคำว่าอะไรบ้างเร็ว เจอเปล่า เจอไหม เจอคำว่าอะไร มืดมัวไม่ได้ค่ะ มืดมัวเป็นคำซ้อน แจ่มใสเป็นคำซ้อนคำประสมมีแต่อยู่ที่ท้ายสุดของช้อยนะคะ ก็คือคำว่าเสื้อกันฝนค่ะ มีคำว่าเสื้อกันฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเจอนะคะหนึ่งคำหนึ่งคำก็ถือว่ามี ใครตอบช้อยสี่ก็คือกินไข่นะคะ น้องขาจดเพิ่มนิดนึงนะ จดเพิ่มนิดนึงคำว่ามืดมัวตรงนี้เป็นคำซ้อนนะคะคำซ้อนเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองหน่วยคำเป็นต้นไปมาประกอบกันคำมูลเหล่านั้นมีความหมายเหมือนหรือคล้ายหรือตรงข้ามกันเนาะถึงจะเรียกว่าคำซ้อน อีกคำหนึ่งคือคำว่าแจ่มอะไรนะ แจ่มใส ตรงนี้ก็เป็นคำซ้อนนะคะ โอเค ต่อไป choice สุดท้าย choice ข้อที่ห้าต้องเป็นคำตอบเป็นโอกาสที่ดีเป็นคะแนนของเราต่อไปเลยนะคะเฉลย choice ข้อที่ห้าเขาบอกว่าปัญญาชนนะคะพี่ขอขยายแล้ว เลื่อนขึ้น ปัญญาชนมักอดทนอย่างมีสติ เพื่อหาทางฝ่าฟันปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี น้องจะเห็นว่า choice ข้อที่ห้านี้ไม่มีคำประสมเลย บางคนบอกว่าพี่ยูขอแล้วปัญญาชนไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ ปัญญาชนเนี่ยดันยืมมาจากบาลีสันสกฤตทั้งสองหน่วยคำนะคะ หน่วยคำแรกคือปัญญา หน่วยคำที่สองก็คือชน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะนำหน่วยคำมูลที่ยืมมาจากบาลีหรือสันสกฤตมาประกอบกันทุกๆหน่วยคำแบบนี้ เราจะเรียกมันว่าคำสาอะไรนะคำสมาสค่ะ เรียกว่าคำสมาสนะคะ อาจจะต้องไปแยกต่อว่าเป็นสมาสแบบสมาสหรือสมาสแบบสนธิถ้าสอนตรงนี้ละเอียดเกินไปเดี๋ยวจะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ดาวเด่นที่เป็นคำประสมนะคะ ถัดมาค่ะเราเจอคำว่าอดทน อดทนตรงนี้ทั้งอดทั้งทนมีความหมายคล้ายกันนะคะ จึงเรียกว่าคำอะไรนะ คำซ้อนนะคะคำซ้อนมีอีกค่ะ การสร้างคำในภาษาไทยปรากฏอยู่ในคำว่าฝ่าอะไรนะฝ่าฟันค่ะ โอเคฝ่าและฟันไปทั้งฝ่าทั้งฟันไป ตรงนี้ก็จะกลายไปเป็นคำอะไรนะ คำซ้อนอีกเช่นเดียวกัน โอเค อีกคำหนึ่งที่เป็นการสร้างคำอยู่ในช้อยข้อที่ห้าก็คือผ่านอะไรนะ ผ่านพ้นคือล่วงไปนะทั้งผ่านทั้งพ้นคือล่วงไปเลยไปผ่านไป ตรงนี้ก็จะกลายไปเป็นคำซ้อนอีกเช่นเดียวกันสรุปค่ะ ข้อนี้ที่อยู่เก่งมาให้ ข้อใดไม่ปรากฏคำประสมตอบช้อยข้อที่ห้ามีแต่สมาสและก็ซ้อนไม่มีประสมเลย
คอร์สภาษาไทยมต้นรวมทุกบท สรุปเนื้อหาภาษาไทยมต้นแบบเข้มข้น จัดเต็มแบบฝึกหัดและแนวข้อสอบกว่า สามร้อย ข้อ เน้นย้ำจุดสำคัญ หลักการใช้ภาษาและแนวการวิเคราะห์วรรณคดี เพิ่มความแม่นยำด้วยเทคนิค Harmonic Memo สรุปจำเป็นทำนอง สนุกท่องเป็นจังหวะ สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่วีทุกสาขา